ดึงจกเอาเลยอุ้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 ยครับเต็มแรกอุ้ย
มันมันมัน
สิดีใจหรือสิเสียใจดีฮึ เอ็นคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตรงปลายสู้คือคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมกสิพาพาพี่พาน้องนะครับ ไป หา แหง่เบ็ดเอียนนะครับ หรือว่า เบ็ดปลาไหลนะครับ ไปหาใส่เบ็ดปลาไหลนะครับ กาคลิปนี้นะครับผมได้มีโอกาส พาพี่พาน้อง มาให้มานานะครับเอิญผมว่างจาก งานที่ผมเฮ็ดอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งกะ เกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาเฮ็ด คลิป ให้ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เอาละครับ ไปครับบ่ต้องเสียเวลาครับ เดี๋ยวมันสิดึกสิค่ำก่อนนะครับ ได้บ่ได้ หรือเป็นซะได้นะครับ รอติดตามครับ ไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มีเวลานะครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ ไป ให้เข้าไร่เข้าสวนนะครับเลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พากันมาแย่เอียนนี่ครับ อาวุธ <laughs> นะครับมาสองคนครับนี่ครับไม้ที่ จะมานะครับ ในมื้อนี้นะครับ ผมมาลองตอนกลางคืนเบิ่งครับ มันสิม่านบ่นะครับ ครับผมเห็นแล้วครับ นี่ครับ ตัวแรกครับ นะ เดี๋ยวจะเอาเบ็ดลงนะครับ ผมเห็นออกมาเป็นตัว <laughs> นี่ครับเบิ่งครับเดี๋ยวเอาให้ให้น้องเปิ้นให้เบิ่งนะครับเหยื่อที่จะใส่ในมื้อนี้นะครับ นี่ครับเหยื่อนะครับ คือแม่นยัง
เนื้อหมู
เออเนื้อหมูนะครับ เนื้อบ่มักหวา
เนื้อหมูสดๆเลยนะ
นะครับ เบิ่งยาวๆไปเลยครับ บางครั้งผมก็บ่ตัดต่อนะครับ ผมก็จะปล่อยไปอย่างนี้นะครับ ปล่อยไปแบบซี้นี่ล่ะ ง่ายดี มาครับมาเบิ่งกันครับ ม่านบ่ สิม่านบ่เฮามื้อนี้ ได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ต้องเอาให้คุ้มมื้อนี้ <laughs> เกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับผมบ่ได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวรอช่วงเดือนสี่นะครับจะจะมีคลิปปล่อยผึ้งตีผึ้งนะครับ สิปล่อยให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าผมก็จะไปตีผึ้งนะครับซึ่งฤดูกาลนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ หากิน แบบบ้านๆไปก่อนนะครับ ตามมีตามพี่น้อง เบิ่งครับเห็นบ่เห็นหัวเอียนบ่ อ่าเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ครับเห็นบ่โอ้ยโทรศัพท์ตกซะเนาะ นะครับ
อยากได้หางบ่
อ่าใส่ใส่ใส่เงี้ยใส่เงี้ย เฮ็ดคือคนต่างประเทศมันเฮ็ดก่อนนะ เบาๆเบาๆเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว มาฮิเอามาฮิ อ่ะเอากล้องไป อย่าดิ้นเด้อตัว กินแล้ว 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 เอาลากไป ลากไป ยักรถได้บ่
อยากเคยป่าด้วย
เออ หึเอาเอาแม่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 
โอ้ขาด
เออนั่นละ
จ้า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 
โอ้ โอ้อยากแหงโหด เอ็นค้านเลย อู้ตาย โอ้ โอ้ เอา เอ็นค้านเลยวะ
โอ้โหโอ้โห
ควัดเลยควัดเลย โอ้ตายเอา เอาให้ขึ้นนะโอ้อยากแหงโคตรไหม เอ็นค้านเลย แม่ว่าสิอยากคือป่าวะนี่ ปุดรถอ่ะ
โอ้โห
ดึงจกเอาเลยอุ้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 ยครับเต็มแรกอุ้ย
มันมันมัน
สิดีใจหรือสิเสียใจดีฮึ เอ็นคัด
ดีใจดีใจ
<laughs> ดีใจบ่เอาดีใจก็ดีใจ <laughs> เอาไปครับไปล่างอื่นต่อครับไป <laughs> นี่ครับโอ้ยเฮียบึ้งครับพี่น้องเฮีย อืม
ไปมึงได้
นะครับ ฮึแล้วครับฮึแล้ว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 เฮ้ย เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่
อืม
โอ้ ใส่เข้าไปไหม <laughs> ต้องร่อนยักษ์เว้ย
โอ้ย
โอ้พลาดครับแต้มนี้ พลาด โอ้พลาดได้ฉันได้ปะ
เอาไหมเอาไหม
นะครับได้ทำการใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปห้า หูอื่นต่อนะครับ บ่ต้องตกใจนะครับกับภาษาที่ผมเว้านะครับ <laughs> เอาอีลี่ครับ บ้านติดเหล่ากับสนี้นะครับ ไปครับ ไปห้าหูอื่นกันต่อครับ นี่ ได้เข้าไป หูใหญ่บ่ ไป บ่แม่นตัวเดียวกันนี่บ่ ตามเถอะไป เบิ่งเอาครับเบิ่งนายพรานไหมครับนายพรานแบบได้บ่ห้าเหนียวมาใส่ไหม ด่างเขี้ยวก็บ่เอามาใส่ไหม เหนียวใส่ก็บ่มี มาแต่เบ็ด <laughs> มีแต่เบ็ด
อ๋อเป็นละคุณว่า
เอ้ไปบ่ได้กินครับอ๋ออ๋อเอาขึ้นให้ได้ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไหม ขึ้นไหม นี่ เฮ้ยอุ้ย นี่ละนี่ละ เฮ้ยสามแต้มครับสามแต้ม อู้ตัวใหญ่ นะครับ เฮ้ยคักคักคัก อ่าสามแต้มแล้ว เสียอย่างเดียวไหม เสียอย่างเดียวไหม
ไปเลย
อ๋อบอกอย่างมาใส่เนาะ <laughs> โอ้ยตาย
หิวไอ้เนี่ยเอารถดา
อ่ะด็อกแดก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  <laughs> เอาไปครับไปล่างต่อไปครับ <laughs> เอาเก็บของเก็บของ ไปครับดามเบิ้งนำกันครับ มาผมมีเป็นนายฮานปะเนี่ย
หลุดหนึ่ง เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ทำครับพาร์ทเลยแต้มนี้ นะครับลองไหมครับ
เอาไหม
ต้องลองไหมต้องลองไหม นี่ครับเหยื่อ เหยื่อที่ใส่ในมือนี้ไป โอ้ตายแล้ว พลาดได้ไง อ่ะเก่งแล้วกินไหม
เออใส่ ใส่ไปใส่ไป
นะครับได้ครับ <laughs> พลาดเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องได้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมนำนะครับเพราะว่า เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่เบิ่งคลิปนี้ จนจบนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ